สวัสดีครับผมลุงโอนะครับวันนี้นะครับรายการ LTG SHOW เป็นรายการวาไรตี้ของวงการตกปลาบ้านเรานะครับวันนี้นะครับลุงโอมาอยู่ที่บางสะเลนะครับมาตกหมึกกันนะครับ วันนี้เราก็มีการมาทดสอบคันรุ่นใหม่ของจากค่ายอลังกาคือคันตก หมึกของเรานะครับคือรุ่นมอลัสกานะครับ เป็นคัน8 ฟุต 3นะครับ เราใช้เหยื่ออิจินะครับก็คือเหยื่อไซส์กุ้งนะครับ 2.0 ถึง 3.5 นะครับ ใช้สาย PE ก็ 0.4 ถึง 1.0 นะครับ คันตัวนี้นะครับให้ตัวดีมากนะครับ น้ำหนักเบานะฮะผลิตจากโรงงานดังนะครับ ที่ส่งขายแบรนด์ดังๆอยู่ในญี่ปุ่นนะครับวันนี้แบรนด์ของเรานะครับคือคนไทยดีไซน์ขึ้นมานะครับ นักตกหมึกมืออาชีพนะฮะที่ดีไซน์คันนี้ขึ้นมานะฮะเพื่อนๆลองมาดูนะครับ ว่าวันนี้จะได้ปลาหมึก สมดังที่คันที่ออกแบบมากับมันหรือเปล่านะครับ ตามชมมานะครับ
ก็อร่อยเป็นนั่นแหละ
คือช่วงนี้ก็ระหว่างรอน้ำขึ้นนะครับ คณะของเราก็มานั่งเมาส์กัน อวดอุปกรณ์ของกันและกันนะครับ ส่วนใหญ่จะมีแต่ของลุงโออวดขี้อวดอยู่คนเดียวครับ
กุ้งวินเทจ อันนี้กุ้งตัวนี้รู้สึกว่าจะเหมือนกับเหมือนลักษณะกุ้งแบบเลอะขี้โคลนมาเลยอะฮะ อันนี้คือเหมือนมากนะฮะเนี่ยเหมือนมาก
เหมือนว่าขี้ในค่ายจับกุ้งมาเลยอะ
ตั้ง ตั้ง
จับหมึกมาเลยวะ
เลียนแบบธรรมชาติจริง
ตั้งใจทำอ่ะเหมือนกุ้งอ่ะมันมุดอยู่ในดินแล้วก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็ยังเลอะอย่างเงี้ยครับ
นะจริงๆจริงๆที่เขาบอกกุ้งเนี่ย จริงๆแล้วมันใช่คำว่าเหยื่อกุ้งจริงหรือเปล่า ยังตอบกันไม่ได้นะ
ใช่คำว่าเหยื่อกุ้งจริงหรือเปล่า
เพราะญี่ปุ่นมันเรียกอะไรอะเรียกโย
ไม่จริงๆโยเนี่ยมันมาจากชื่อยี่ห้อโยซูริก่อนมากกว่า
อ๋อเป็นบรรทัดฐาน
ก็เลยเรียกติดจากคำว่าโยมาจากตรงนั้น ฮะจริงๆมันเป็นกุ้งอ่ะผมว่ามันต้องเป็นกุ้งอยู่แล้วเพราะลักษณะมันเป็นกุ้งอ่ะ
ไม่แต่ว่า
ว่ามาจากคำว่านี่พี่โยธกา
โยธกาใช่โยธกา
ใช่ แล้วเคยก็คือชาว
ไอโยธกาที่เป็นก้านลวด
ใช่
ใช่ครับคือสมัยก่อนที่ว่าจะมาตกปลาหมึกก็
ใช่ไหมครับที่มี
แต่ตัวนี้มันจะเรียน
คือบ้านเรายังไม่มีโยกุ้งเงี้ยครับเราก็จะใช้
อืม
กุ้งจริง
โยตกาเสียบปลาเสียบ
ๆผมว่าไม่ต้องออกแอคก็จับ
เออใช่จริง
อะไรเงี้ยเขาก็เลยเรียกติดปากกันมาโยเหยื่อตกหมึกโยอย่างเงี้ย
อืม
แต่จริงๆโยธกาเลยจริงๆอ่ะชื่อโยธกาก็คือเป็นไอ้ลักษณะตะกั่วที่เป็นแท่งที่มีน้ำหนักอยู่ข้างล่าง
ครับ
อันนั้นคือโยธกาแต่บางคนแต่นี่มันพอกุ้งมันเป็นมียี่ห้อโยซูริ
ใช่
มันเรียกโย
ก็เลยติดปาก
อันนี้คือเฉพาะคนไทยเรียกถูกไหมครับแต่ถ้าบางทีเราไปคุยกับต่างประเทศนี่คงไม่ได้เรียกอย่างเราอะ
คนไทยคนไทย อาจจะไม่เรียกอย่างเรา
กุ้งเขาคงไม่ได้เรียกเป็นกุ้งป่ะ
ก็อาจจะไม่
พวกลองไป search ในเน็ตแล้วยังไม่รู้ข้อมูลนะแล้วคนที่อ่านคอมเมนต์ของสยามต่างๆเนี่ยมันก็เรี
เขาถ้าเป็นต่างประเทศเขาจะเรียก
ยกกุ้งเรียกกุ้งกันอย่างเดียว
squid jig ครับ
อืม
squid jig ใช่ไหมเออถ้าอย่างนั้นอาจจะมีเหตุผลใช่ไหม
jig ครับแต่ว่าอย่างที่ลุงโอเห็นรหัสที่อ่านที่เขียนว่า EGI EG
อิจิอ่า
EG ผมไม่มั่นใจว่าคนญี่ปุ่นเรียกอย่างนั้นหรือเปล่าเรียกอาจจะเรียกเป็น EG หรือว่า EG มันเป็นความหมายของ
เออ
มันจะเป็นลักษณะการตกปลามากกว่าครับก็คือถ้าเป็นอาจิ
เหยื่อประเภทนี้ นะ
ญี่ปุ่นเขาจะมีอาจิมีเมบาลุงเอ้ยมีเมบาลิงเมบาลุอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นอีจิงอีจิบ้านเราเนี่ยปลาหมึก
นะ อืม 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 ครับไม่แต่ทีนี้อีจิเนี่ยมันไปอยู่บนคันเบ็ดอะมันมีอีจิแล้วบอกว่า2ถึง2.5หรือ2ถึง3มันซึ่งตรงนี้มันเหมือนเป็นไซส์กุ้งอะ มันทำให้เราเหมือนกับแบบว่าเหมือนกับเราบอก weight lure ก็คือน้ำหนักเหยื่อก็คือ WL
อ่าครับพี่
แล้วก็บอกน้ำหนักไปอันนั้นก็คือจะบอกว่าไอ้เหยื่อมันเท่านี้เท่านี้นะแต่ตัวเนี้ยมันขึ้นมา EG แล้วก็มี2-2.5
อืม
มันเหมือนกับบอกให้เรารู้ว่าเราต้องใช้กุ้งเบอร์2เบอร์2.5ถึงจะ match กับคันเนี้ยผมก็เลยอันนี้คือจินตนาการของผมนะผมก็เลยคิดว่า
อืม ก็ใช่อาจจะเป็นไปได้อย่างที่น้าหลังพูดเพราะว่าที่ผมไป search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย search ภาษานี้แล้วให้แปลเป็นภาษาญี่ปุ่นขึ้นมาเนี่ยมันก็มีคำเป็นภาษาญี่ปุ่นขึ้นมา
ครับ
แต่เราอ่านไม่ออกอะภาษาญี่ปุ่นตัวเนี้ยมันคืออะไรมันน่าจะเป็นลักษณะคำเฉพาะ ของภาษานั้นๆน่ะ
ครับ
เหมือนบ้านเราแหละที่มีคำเฉพาะของเราที่มันไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้
ใช่ บ้านเราเรียก
บ้านเราก็เรียกโยโยโย
โยอย่างเดียว
ติดปากมาตลอด
บ้านเราเรียกกุ้งก็ตามลักษณะที่มันเหมือนกุ้ง
อ่า
ครับ
ใช่ไหมไอโยธกาโยธกามันที่เคยได้ยินมาเหมือนไอโยธกาไอตัวลากดินในตัว
ครับ
ไออะไรนะเหมือนถ่วงลงไปในดินอะไรพวกเนี้ย
ครับถ้าเป็นคนประมงคำว่าโยตกาเนี่ยบางทีไม่ได้แปลว่าไอ้ตัวลูกตุ้มที่มีไอ้นี่อย่างเดียวโยตกาไปเป็นเหมือนกับเป็นตะขอที่เป็นตะขอ
ใช่
อ่าเอาไว้
4-5 ทาง
ใช่เอาไว้เกี่ยวของเกี่ยวนู่นนี่นั่น
ใช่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 
โยธกาที่เอาไว้เกี่ยวรอกขึ้นมามั่งสมัยก่อนบางที
ใช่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 
โยขอรอก ครับทีนี้พอลักษณะโยธกาตัวเนี้ยพอมันไปเหมือนกับอย่างนั้นก็อาจจะใช้ชื่อเรียกเหมือนกันชื่อเรียก
อืม
มันโยเหมือนกันไม่เป็นไรหรอก
อ่ะ ครับวันนี้เราก็สภากาแฟนะครับก็มาวิเคราะห์กันนะครับก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้เพราะว่าตกหมึกใช้เหยื่อกุ้งเนี่ย
ครับ
ครับ
จริงๆเรายัง มาที่หลังของพวกประมงใช่ไหมครับ
ครับใช่
ประมงที่ทำเป็นอาชีพนะฮะที่เขาใช้เหยื่อกุ้ง
ใช่ ใหญ่ๆ
สี่นิ้วใช่ไหม
4 ถึง 5 นิ้วเลยฮะ
อืมอันนั้นเขาตกกันมานานแล้วแต่บ้านเราเนี่ยผมว่าเพิ่งมาบูมระยะไม่กี่ปีนี่เองนะ
ใช่ครับเพิ่งมาบูม
อืม
อืมมันก็ทำให้มัน ต้องมาหาความรู้กันใหม่ผมว่า
ครับ
ไม่ได้
ไม่เป็นไรเราวัน
ต่อไปก็ต้องมีความรู้ขึ้น
ชิมครับ
นี้เรามาตามล่ากันก่อน
ต้องไปลองชิม
ครับ
ตามล่าก่อนส่วนข้อมูลเดี๋ยว
อ่าครับ
ไม่
สัญญาว่าจะพยายามหามาฝาก
ได้เพราะว่าใช้แค่สองลูกแล้วพี่มีรอบ
ใช่ครับใช่ครับ
ค้นคว้ามาให้
จะไปค้นคว้ามาให้เพื่อนๆได้เข้าใจ
ตอนเนี้ย
ไม่ว่าใช่ครับไม่ว่ารายการ LTG SHOW หรือว่ารายการของ Hook It นะฮะก็ลองฝากกันดูว่าเผื่อมีผู้รู้คอมเมนต์เข้ามาก็ได้ว่าความรู้จริงๆของเหยื่อตกปลาหมึกเนี่ยยกต้องว่าคำว่าเหยื่อตกหมึกไม่ใช่ปลา
ได้ครับได้ได้ หมึกกับหมึกไม่ใช่ปลาหมึกหมึก
ใช่
เพราะว่าปลาหมึกไม่ใช่เป็นปลา
ก็หมึก
เริ่มวิชาการขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว
อ่า ดูนะครับ เหยื่อแค่2กว่านะครับ 2.2 นะครับ การตีนะครับ การสะบัดเหยื่อ ไกลมากนะครับ ปล่อย จมลงไปนะฮะ สักระยะหนึ่งนับประมาณ10 วิแล้วก็คอกลับ แล้วก็ปล่อยลงนะครับ
เอาละครับตอนนี้พีทโดนแล้วนะครับ โอ้โหนี่ผมต้องหาทางเดินไป <laughs> โดนไหมโดนไหม โอ้โห ตัวเปิดเกมเลยไหนส่งมาดูใกล้ๆหน่อยครับพีท
ตัวเปิดเกมนะครับ
พีทเดินมาหน่อยครับไหนขอดูหน่อยครับเป็นไงครับคันมอลลัสก้า
คันมอลัสก้าครับผม
เป็นยังไงบ้างครับพีท
วันนี้ใช้เหยื่อเบอร์ 2.0 ครับ
โอ้โห
2.0 คันนี้ดีดออกสบายครับ
นะฮะ
อย่าคิดว่าคันขนาดนี้ดีดเหยื่อเล็กๆไม่ออกนะครับ
ครับผม
สำหรับใครที่ชอบเล่นเหยื่อเล็ก 2.0 ครับ
นะครับขนาดเหยื่อเบาๆนี้ยังดีดออกเลย
ใช่ครับ
นะครับก็ วันนี้พีทก็โชว์ผลงานแล้ว1ตัว
ครับปลดล็อกแล้วนะครับ
นะครับ ปลดล็อกแล้วเดี๋ยวเรามาชมกันต่อไปนะครับว่าจะ
ลดความกดดันแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> ลุงโอ๋ได้ยังครับ
โอ้ยไม่ได้เลยครับ
เดี๋ยวเรามาชมตัวต่อไปกันดีกว่านะน่าจะมีนะ
ครับผม มีครับ มีครับ
อ่ะพีทครับ
ครับพี่
วันนี้ช่วย ให้ความรู้เพื่อนๆหน่อยครับที่อยากจะมาตกหมึกนะครับมีเทคนิคอย่างไรบ้าง
เทคนิคนะครับ ตกหมึกไม่ยากนะครับ เทคนิคอย่างแรกเลยที่เราต้องเรียนรู้คือการเซตเบรก
ครับเบรกต้องเซตยังไงครับพีท
การเซตเบรกของการตกหมึกคือ เราแค่ไม่ต้องเซตตึงมากนะครับ
ให้สายออกได้
พอให้สายออกครับผม ใช่เพื่อที่จะลด เอฟเฟกต์จากการที่ว่าหมึกจับเหยื่อ ครับผม แล้วก็เพื่อที่จะให้ action เหยื่อออกเต็มๆครับ
อ๋อนะครับแล้ววิธีการ jerk
Jerk
ตีไปแล้ว jerk ยังไง
ตีไปแล้วเราปล่อยจมครับ ปล่อยให้จม ให้ถึงหินเลยก็ได้ครับ เพราะว่า jerk สมมติว่าเหยื่อตกถึงหินปุ๊บเรา jerk ให้มันเด้งหลบหินขึ้นมาครับ
อ๋อก็คือนี่ต้องเบรกต้องออกอย่างนี้
ถึงหินปุ๊บ ใช่ครับ
เจอแล้วรอกต้องมีเสียงอย่างนี้ด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วความสำคัญของคันตกหมึก
ความสำคัญของคันตกหมึก
ครับ
คันตกหมึกคือเขาจะถูกออกแบบมา ให้ไม่กระด้างนะครับ คันตกหมึก ถ้าเป็นคันตกปลาเขาจะออกกระด้างนิดๆถ้าคันตกหมึกจะออกแบบมาให้ลักษณะจะออก
อืม
คันนุ่มๆครับ คันเขาจะออกนุ่ม
อ๋อ นะครับ
มาแล้วครับหมึกมาแล้วนะครับ เห็นหมึกไหมครับ
โอ้
สาม
พิษเห็นเลยเหรอฮะน่ะ
มานะครับ เห็นครับเห็นครับ เห็นหมึกนะครับ
โอ้นี่นะครับ
3 4เฮ้ยแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
เอ้ ย โอ้โหนี่ ฉายกันยาวๆเลยนะครับตรงนี้
ครับ อยู่แถวนี้แหละครับ
ไม่ไปไหนวันนี้มั่นใจมากเลยนะครับ
พี่โดนแล้วหมึกใหญ่หมึกใหญ่ครับ
เอาแล้วครับตอนนี้พิษเป็นไงครับโดนอีกแล้ว
โดนหมึกใหญ่ครับหมึกใหญ่ครับ
โดนหมึกเลยทีนี้
อันนี้หมึกใหญ่นะครับไม่ใช่หมึกเล็กครับ
ใหญ่ไหม โอ้
หมึกใหญ่นะครับ
โอ้นี่นะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แม่วันนี้
ขอที่แทงคอพี่
นี่เลยครับที่แทงคออยู่นี่เลยพีท
โอเคครับ
นี่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ปิดหนวดเดียวด้วย
หมึกตัวนี้ โอ้จะยกไหวไหมครับเนี่ย
ไม่ยกครับขอสวิง
<laughs> สวิงเดียวมั้งครับสวิง
ขอสวิงครับ ถึงไหมพี่
เอาละครับตอนนี้ลุงโอมาช่วยช้อนหมึกแล้วนะครับ
โอเคครับ
โอ
ถือว่าปิดจ็อบครับ
้
เจ๋งครับ
เจ๋งเลยครับลุงโอเป็นไงมั่งพ่นนะครับพ่นหมึก <laughs> โอ้ หมึกหอมนะครับตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยนะครับพีท นี่เลยครับหมึกหอมนะครับมาวันนี้
ตัวคันมาลาสก้าครับ
ครับพีทเจ้าถิ่นวันนี้พามาโดนจนได้
ครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เสียงอาจจะแบบ หายบ้างนะครับเพราะว่าวันนี้ลมแรงมากเลย
ครับผม
นะครับเรามาถ่ายกันสดๆอย่างนี้เลยนะครับ ที่ริมทะเลเลยนะครับ
ไซส์สวยครับ
ไซส์สวยเลยเอ้าไหนลองใช้ไอ้นี่ดูหน่อยสิ
อ่ะ
ผมอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้เจ้าตัวแทงคอหมึกตัวเนี้ยเขาใช้กันยังไงพีทไหนดูหน่อยครับ
ได้ นี่นะครับใหม่ๆเลยครับแกะซอง
ครับฉีกเลยครับฉีกเลย
อันนี้ก็
ครับ
สนับสนุนโดยบริษัท VS Group นะครับ
ครับ โอ้ยหล่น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 
เอ้า นี่
ยังทันนะครับนี่เขาจะสำหรับจิ้มคอหมึกใช่ไหม
นี่ครับ
นี่นะครับเขาบอกว่าจิ้มแล้วหมึกมันจะเปลี่ยนสี
ชึบ
นี่ไงเห็นไหมครับนี่ขาวไหม
เป็นไงครับ
ขาวไหมครับ
ข่าวแล้วครับ
<laughs> เอาขาวแล้วทีนี้ก็ผ่าท้องดีไหม วาซาบิมาครับวาซาบิ
เรียบร้อยครับ
เจ๋งครับเจ๋งเจ๋ง โอ้โหลุงโอ๋ครับหมึกอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวดูหมึกหน่อยครับ
ครับนี่หมึกครับหมึกลายครับหมึกลายครับ
<laughs>
นี่ฮะหมึกลายเลยครับตัวนี้
โอ้โห
ลายแก้มน้ำเงินด้วย
เด็ด เด็ดจริงๆเด็ดจริงๆ
ได้ตัวแล้วครับ
เอาละครับลุงโอ๋ โดนแล้วครับลุงโอ๋อย่ายกนะครับโอ้
ไอ้เจ๊
ย ปิด <laughs> หลบแหมกล้องหลบเกือบไม่ทันนะลุงโอ๋
โอ้โห
เป็นไงบ้างครับลุงโอ๋มาตกหมึกครั้งนี้
สนุกมากครับนะฮะมันถึงเกมที่แบบ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะนะฮะไม่ต้องลงทุนสูง เราก็หาความสุขกับมันได้นะครับ
นี่นะฮะ โอ้โห
ให้
นะครับ
นี่เป็นตัวแรกของเราเหมือนกันนะครับนี่ก็
ลุงโอ๋รอดแห้ว
โดนไม่โดนเจ้าถิ่นประนามแล้วเดี๋ยวกลับบ้านมันนินทาลับหลัง
<laughs> เอามาอุ้ยเอามาโชว์ข้างบนหน่อยครับลุงโอ๋
ครับนี่นะครับ
คืออะไรครับลุงโอ๋
เราก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับแต่รู้ว่าเอาไว้น็อกปลาหมึกนะครับประโยชน์ของตัวนี้นะครับนอกเหนือจากที่ไว้นี่นะฮะ
อ๋อ
จะเปลี่ยนสีทันทีนะครับ
จิ้มข้างล่างครับลุงโอ๋ตรงไหนหน่อยโอ้นั่นจิ้มตรงนั้นก็คือเปลี่ยนสีเลยเห็นไหมครับ จิ้มตรงไหนก็เปลี่ยนสีตรงนั้นจิ้มด้านล่างก็จะตัวเปลี่ยน ก็นี่เห็นไหมครับโอ้โหนี่แสดงว่าแทงโดนประสาทด้านซ้ายของหมึก
ครับผมนะฮะคือไม่ทรมานนะครับ
นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการ เขาเรียกว่าจิ้มไม่ให้หมึกมันดิ้นแล้ว
ครับผมนี่ฮะแล้วตัวนี้นะฮะนอกเหนือจากตรงนี้แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ นะฮะตรงนี้
ครับ
เอาไว้ดัดเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อดัดชบาฮะ
ชบานะฮะตัวนี้นะฮะเวลาง้างขึ้นมานะพวกนี้นะครับ
ครับ โอเคเลยนะครับเครื่องมือชิ้นนี้นะครับของยามาจิตะ
นะฮะตัวนี้นะฮะ ครับผม
จากเครือ
บริษัท PS Group นะฮะ
ครับผม
แล้วก็กับคันนะฮะมอรัสกาอารังกาของเรานะครับ ฮะสนุกนะครับเกมอย่างนี้นะฮะกับ การตกหมึกชายฝั่งนะฮะเดินทางจากกรุงเทพมาสัตหีบก็ใช้ระยะเวลาไม่นานนะฮะ และมีความสนุกสนานด้วยนะครับ ครับผมรายการ LTG SHOW นะครับก็เดินทางมาถึงท้ายรายการวันนี้แล้วนะครับวันนี้นะครับเป็นทริป สั้นๆนะครับเช้าไปเย็นกลับจากกรุงเทพมาสัตหีบนะครับก็ใช้ระยะเวลาเดินทางก็ชั่วโมงกว่าๆนะฮะวันนี้เรามา test คันค่ายอลังกาจากบริษัท LTG Group นะครับก็คือคันตกหมึกนะครับ มอรัสกานะครับ คันตัวนี้นะครับ เป็นการดีไซน์ของคนไทยจากโปรคนไทยที่ มีความช่ำชองในการตกหมึกอย่างมากนะครับ นะฮะเรามาดูไซส์กันนะครับนะฮะวันนี้นะคันมอรัสกาของเราก็8ฟุต3นะครับอีจิก็คือใช้เหยื่อนะครับ 2.0 ถึง 3.5 นะครับนิ้วนะครับส่วนใช้สายนะครับ 0.4 ถึง 1.0 PE นะฮะตัวนี้นะครับ ผลิตจากโรงงานที่ส่งขายแบรนด์ดังจากที่ญี่ปุ่น ลุงโอไปเยี่ยมชมโรงงานนี้มาแล้วนะครับ คันที่ผลิตขายในญี่ปุ่นแบรนด์ดังๆที่มีขายในบ้านเรานะครับ ราคาเกินครึ่งหมื่นอัพแน่นอนนะครับ แต่นี่ครับราคาคนไทยดีไซน์โดยคนไทยนะฮะคุณภาพนะครับ ไม่ต้องห่วงน้ำหนักเบา power lift สูงนะฮะตัวนี้ 3,000 มีทอนแน่นอนนะครับ นะฮะตอนนี้คันนอกเหนือจากตกหมึกแล้วนะครับ คันตัวนี้สามารถที่ไปตก UL ได้นะฮะสารพัดประโยชน์ คันตกใช้เหยื่อ 1 กรัมถึง 5 กรัม ดีดเหยื่อได้ไกลนะฮะตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้สำหรับ บ่อกระพงหรือบ่อที่ กว้างๆนะตัวนี้นะฮะคันรุ่นนี้ ตอบโจทย์ให้ท่านผู้ชมได้แน่นอนนะครับ วันนี้ยังไงนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ ลองชมหรือว่าพิสูจน์ได้นะฮะตามร้านค้าทั่วไปทั่วประเทศนะครับ วันนี้รายการ LTG SHOW โดยลุงโอนะครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ